ไฟไหม้ไง ก็เลยเป็นตึกหมด
ไฟมันไหม้ยังไงครับป้า
เออ หลายต้องพศ จำได้เหมือนจะ สี่ห้าหรือเท่าไหร่อะไรเนี่ยแหละนะ
ใช่ประมาณนั้นครับ
อ่าก็หลายปีแล้วแหละนะยังแต่จำวันได้นะยี่สิบสามพฤษภา จำที่วันเกิดเหตุอะ
ไม่ไม่เยอะเลย
หมดเลย
ทั้งแถวเลยคือ
เกิดจาก
เช้าวันหนึ่งตีห้าฝ่ากำลังจะออกไปถีบรถจะไปซื้อของมาขายก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ เขาบอกไฟไหม้กลับบ้านก่อนรีบมาปิดแก๊สบ้านให้หมดเลยแล้วก็ดูเตี่ยเตี่ยกับแม่แล้วก็ไม่มีใครก็ที่บ้านแล้วมีน้องคนเดียวน้องก็มารับเตี่ยกับแม่ไปอยู่บ้านเขา ถ้าเกิดสมมติพัดมาเราก็ไม่รอดเนี่ยบอกเรียกพระนเรศวรหน้าดูเลยนะพระนเรศวรช่วยที ร้อนหมดแล้วแหละกระจก
โอ้โหแรงมากเลย
กระจกอยู่ข้างบนน่ะ หน้าต่างอะไรร้อนหมดแล้ว ยังดีโชคดีเหมือนยิ่งจะถูกรางวัลที่หนึ่งนะเนี่ย
ไม่ถึง
ใช่ รอดมาได้นะ โอ้ยหมดแถบเลยอ่ะ
ทั้งแถวเลยเห็นด้วยแหละน่ากลัวมาก